Hollywood Game Night Thailand Super Champ
ก่อนที่จะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงเป็นซุปเปอร์แชมป์ของเราผมมีภาพอยากให้ทุกคนได้ดูกันผมอยากจะรู้ว่าอันนี้น่ากินหรือเปล่าอ่ะมาดูกันครับ เป็นไง น่ากินจริงๆอันนี้น่ากินหรืออันต่อไปน่ากินกว่ามาดูกันครับ
อันนั้นนิ้วโป้งเหรอครับผม
อะไร
อันนี้ไม่กรอบครับอันนี้แข็งอันนี้ไม่กรอบครับอันนี้แข็งครับ
และพวกคุณได้หมวดคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะอันนี้อะไรฮะ
ตอนเช้าไหว้
อรุณสวัสดิ์ ไหว้ ไหว้
ฟอฟอฟองูเขาเรียกอย่างว่าอะไร
จะองอังงางจะองอังงาง อสรพิษอสรพิษ
มาถึงสัปดาห์ก่อนท้าชิงในการหาสุดยอดทีมซุปตาเพื่อคว้าตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์และนี่คือปาร์ตี้เกมโชว์ที่มันสะท้านทุกวงการ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ตลอดระยะเวลาการแข่งขันในรอบพบกันหมดกว่า 10 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ 4 ทีมซุปตาเจ้าแห่งเกมที่สามารถผ่านเข้ารอบเพื่อมาแข่งในรอบ final ของเราซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมกุลสตรีที่รักสนุกกับทีมขวัญใจวัยจ๋าบซึ่งผู้ชนะก็คือทีมกุลสตรีที่รักสนุกครับทำให้พวกเธอได้ไปรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับวันนี้จะเป็นสนามประลองของทีมที่มีคะแนนเป็นลำดับที่ 2 ของตารางนั่นก็คือทีมเทพบุตรสุดเกรียนปะทะกับทีมที่มีคะแนนเป็นลำดับ 3 ของตารางนั่นก็คือทีมลูกทุ่งไทยใหม่พิฆาตหากทีมไหนที่ชนะในแมตช์นี้ก็จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกับทีมกุลสตรีที่รักสนุกนั่นเองครับและซุปตาที่จะมาท้าดวลกันในวันนี้ทีมแรกเทพบุตรสุดเกรียนนำโดยหัวหน้าทีม kaojirayu ตามมาด้วย porshe_saran nike_nitidon และ art_phasut ปะทะกับทีมลูกทุ่งไทยใหม่พิฆาตนำทีมมาโดยแจ็คธนพล และเพื่อนร่วมทีมอย่างไฮอาภาพร yingyong_yy และเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
หัวหน้าทีมฝั่งนี้ครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะกล่าวปลุกใจลูกทีมบ้าง
พวกเราก็รวมตัวกันมาได้หลายเทปแล้ว เราผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วม
ร่วมทุกข์
ต้าน
ร่วมต้าน
เราอยู่กันมาขนาดนี้แล้วครับพี่ๆครับ มันถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่พวกเราจะแยก ไม่ใช่
อยู่ต่อ
แยกตัวเองออกจากความพ่ายแพ้
โอ้
ทีมไหนจะสามารถคว้าชัยชนะและเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศได้มารับชมกันได้เลยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hollywood Game Night Thailand พบกับทีมแรก แก๊งพระเอกรอตะโกน อ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้น ทีมเทพบุตรสุดเกลียน ตามมาติดกับทีมที่สอง เรานักร้องเสียงทองพร้อมประลองชิงซุปเปอร์แชมป์ทีมลูกทุ่งไทยใหม่พิฆาต ขาดไปไม่ได้กับพ่อเทพบุตรสุดเวหาเจ้าของบ้านอารมณ์ดี คุณวิลลี่แม็กอินทอช Are you ready?
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
ครับ
นั่งลงนั่งลงจบด้วยท่าเต้นโปรดของผมเลยทีเดียว
กอดหมอนนองน้ำตาครับผม
เรามาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะฮะ ก่อนไปพบกับบทสรุปว่าการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของเราจะเป็นอย่างไร นี่คือ Hollywood Game Night Thailand Super Champ จะมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นครับที่จะได้ครองตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์ของเรา ขณะนี้เนี่ยนะครับ เทพบุตรสุดเกรียนของเราเนี่ยนะ มีเงินไปทำบุญสะสมแล้ว 100,000 บาท ฝั่งนี้ฮะ มาทำบุญกันทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก
ภูมิใจอย่างยิ่ง
ภูมิใจอย่างยิ่งครับ สะสมไปแล้ว 20,000 บาท
อะไรลูก
เขา100,000ของเขา100,000
และไม่เป็นไร
เอ้า
เดี๋ยว
นำหน้าหนึ่งเรานำหน้าสองอ่ะเราก็ได้ดีกว่า
วันนี้คุณอาจจะได้120,000ก็ได้ใครจะไปรู้
เพราะว่าถ้าเขารักเราเราจะยอม แต่ดูท่าทางเขาไม่รักหรอกเราสู้เนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวก่อนละ
จะสู้เหรอ
จะสู้เหรอ
ยากค่ะ
ดูก็รู้ว่าเจนนี่เขากลัว
เดี๋ยวโดนกอดหมอนนอนรักเดี๋ยวก่อน
พี่สเปคหนูอะมันมีอย่างเดียว
คือ
ขายหมูกรอบขายหมูกรอบ
อุ้ย พกหมูกรอบมาด้วย
วันนี้ไม่เอาค่าตัว
ไม่เอาค่าตัวแค่นี้
คุ้มแล้วคุ้มแล้วยังไงก็คุ้ม
ขอโทษนะ
ค่ะ
ผมบอกว่าพวกคุณจะต้องแข่งขันกันแค่3คนในทีมนะเพราะว่าหัวหน้าของคุณเนี่ย
ตายแล้วเหรอคะ
ยังไม่ตายภรรยาสะกิดปุ๊บเลยต้องอยู่ที่บ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวพอมาปุ๊บเขาจะมาแล้วก็มาช่วยพวกคุณเลยอ่ะพวกนี้ถึงแม้ว่าหัวหน้าทีมไม่อยู่เขาก็รู้อยู่แล้วเอาเงินไปบริจาคที่ไหนครับ
ที่บ้านชัยภูมิบ้านชัยภูมิค่ะ
ไม่ใช่
บ้านนนทภูมิ
อ่ะอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
อีกที่หนึ่ง
คนละจังหวัดเลย
ลูกทุ่งไทยไม้พิฆาตบริจาคที่ไหน
ที่บ้านนนทภูมิค่ะ
บ้านนนทภูมิ แต่อันนี้สิครับไม่ต้องมีบอร์ดอะไรเขาก็รู้มันอยู่ในใจอยู่แล้วหัวหน้าทีมของเขาเนี่ยจะบอกเลยครับว่า 100,000 บาทเนี่ยนะครับจะไปบริจาคที่ไหนครับคุณก้าวครับ
แค่เห็นไว้บอร์ดสะท้อนแสงแค่เห็นไว้บอร์ดสะท้อนแสงใจผมก็หวั่นแล้วครับผม พี่ช่วยยกขึ้นนิดนึง
ขึ้นหน้าจอให้แล้วฮะ
ขอบคุณครับอ๋อ นะครับทีมเทพบุตรสุดเกรียนนะครับผมบริจาคที่กองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิครับผม
โอ้โห สุดยอดเป็นคนที่ความจำดีในหมวกนี้เป็นสมองทั้งนั้นนะฮะเนี่ย
ใช่ครับผมแต่เรียบนะฮะไม่มีรอยหยัก
ไม่มีรอยหยัก
ไม่มีรอยหยัก
เดี๋ยวนะ ที่เราเห็นใน OnlyFans นี่หมวกใบนี้ปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยใช่ใช่
ก็ผมเองเนี่ยแหละ ไม่ใช่ครับผม รู้ชื่อได้ไงอ่ะรู้ชื่อได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ธรรมดามันหล่อแล้วมันน่ารักอีกต่างหาก
นะ นี่ต้องถาม ก้าวในฐานะหัวหน้าทีมแล้วพาลูกทีมเข้ามาถึงรอบลึกๆแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมล่ะ
คุณช่างเป็นคนที่มีความสามารถเหลือเกิน
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับคือหลักๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นทีมเวิร์คครับ
ทีมเวิร์ค
คือจริงๆแล้วอ่ะที่ทีมเราสามารถ perform ได้อย่างเต็มที่ขนาดนี้ก็เพราะว่าเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ช่วยมูลนิธิด้วย
เอาอย่างนั้นบอกเลยฮะคนที่กำลังเฝ้าเชียร์คุณอยู่ฮะที่คอยอยู่ที่มูลนิธิคุณอยากจะพูดอะไรครับ
ครับ ก็
ลอยๆเลย
รอนะฮะ เดี๋ยวจะโอนไปเร็วๆนี้ครับ ต้องพูดอะไรเนี่ย ใช่ครับก็สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานหนักครับผม
แล้วหัวหน้าทีมเราล่ะหัวหน้าทีมเราเนี่ย
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมไม่มา
ยังไม่มา
แต่ตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านนนทภูมิเพราะว่าไปดูว่าที่มูลนิธิเนี่ยขาดเหลืออะไรบ้างค่ะ
นี่
ไปเช็คก่อน
ไป
อ๋อไปเช็คก่อนใช่ไหม
แล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าหัวหน้าทีมไม่มาเจนนี่เป็นหัวหน้าทีมนะ
ได้ค่ะ
คุณจะมีการพลิกแผนยังไงคุณจะเอาชนะปราบหนุ่มๆเหล่านี้อย่างไร
เวลาพูดอะมองหน้าสิ
อ่ะยอมแพ้ค่ะอ่ะยอมแพ้ค่ะ
มันต้องมีหยอกเล่น
ค่ะผู้ชายก็ส่วนหนึ่งแต่น้องๆที่มูลนิธิ
อะไรฮะที่เป็นมวล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในใจคิดอะไรเป็นมวลอยู่
ไม่รู้ค่ะคิดถึงแต่อะไรมวลแท่งๆไปหมดเลย
นี่ผมจะคิดถึงหมูกรอบอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่ป่าก็คือมูลนิธิเนี่ยค่ะเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับการคุ้มครองแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะทำเต็มที่นะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้เราแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวยอด 20,000 เนี่ยพี่ yingyong จะโอนไปให้ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่ yingyong นะครับ
น่ารักจริงๆ
ครับผม
อ่ะและนี่ครับอยากร้องอยากเต้นวงของเราอยู่เสมอซีสมาย อย่าหาว่าได้เปรียบเสียเปรียบครับเขาต่อให้แบบนี้เริ่มกับเกมแรกนะครับสติ๊กเกอร์รามา วิธีการคือเดี๋ยวเราจะขึ้นมา ทีละคู่ปะทะกันตรงนี้ผมขึ้นภาพสติ๊กเกอร์ออกมามันจะแปลเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรคุณต้องหาให้เจอคู่แรกก่อนเลยฮะมานั่งมองหน้ากันอยู่แล้วนะฮะคุณไนกี้คุณ yingyong_yy ครับเชิญ
ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยสติ๊กเกอร์หนังเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่
เมื่อกี้พี่ไนกี้เขาแบบว่านั่ง research ข้อมูลด้วยนะเขา search เลยนะหนังไทยมีเรื่องอะไรบ้าง
เขาเล่นเยอะด้วยเขาเล่นหนังเยอะด้วย
เล่นเยอะเล่นหนังเยอะ
เหมือนจะดู
เยอะด้วยดูเยอะด้วย
ดูเยอะ
เป็นหนังผู้ใหญ่ครับผมที่ผมเล่นน่ะ
หนังผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ดูไงผู้ใหญ่วัย50กว่าๆดู
อันนั้นเข้าโรงหรือเข้าแผ่นครับพี่
เร็วๆนี้ที่ของผมครับผม
ตัวอย่างให้เขาลองเล่นดูก่อนเผื่อพี่ yingyong_yy ไม่รู้นะสติ๊กเกอร์ราม่ามันจะขึ้นมาแบบนี้มา นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
ใจ
หัวใจ
หัวใจเสาไฟ
สาม
หัวใจไฟฟ้าเหรอหัวใจเสา
หัวใจสามดวงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่หัวใจแล้วล่ะ
รักสามเศร้า
รักสามเศร้า
รัก
สามเศร้า
มีรักแล้วก็มีเสาอยู่สามเสา
รักสามเศร้า
อันนี้ก็ภาพยนตร์เฉลยออกมาเป็นรักสามเศร้า
ครับผมเป็นคนฝรั่ง
เข้าใจแล้วนะ มาเที่ยวบ้านฝรั่งก็ต้องอย่างนี้แหละ
งี้แหละงี้แหละ
มันจะเพี้ยนเพี้ยนนิดๆนะ
ครับ
คราวนี้เราเอาจริงแล้วนะ คุณสองคน ถ้าภาพมารู้ปุ๊บกดเลย
กดไว้เลยค่ะผิด
ฝั่งเนี้ยช่วยๆกันเถอะเต็มที่พร้อมแล้วสติ๊กเกอร์มา
กด
กดแล้วฮะ มาแล้วครับคุณ yingyong_yy
โอ่งน้ำเต็ม
อ่างโอ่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 ง
โอ่งแล้วอันต่อไปคืออะไร
มีดบาด
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
โอ่งมีดบาดโอ่งมีดบาดโอ่ง โอ่งอะไรวะ เฮ้ยไม่รู้ว่ะ
เอาเร็วฝั่งนี้รู้แล้วนะฝั่งนี้ยิ้มเลยหมดเวลา หมดเวลาไนกี้ บอกเข้าไปว่าภาพยนตร์เรื่องอะไร
องค์บาก
เฮ้ยอันนี้มันต้มยำกุ้ง องค์บากอีกอันนึงไอ้ท่านี้ช้าง
ไหนเขาให้รู้ไงว่าถ้าถ่ายผิดเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เรื่องไงขายสองเรื่อง
องค์บาท
องค์บาทใช่ไหมกรรมการ
ท่าผิดไม่เป็นไร
ถูกต้อง องค์กับบาทองค์บาก
ขอบคุณครับผม
ไปแล้วครับได้คะแนนนำไปก่อนแล้ว
เราตอบถูกถ้าผิดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะต่อไปครับ
เราตาม
พี่ไฮกับคุณอาร์ตเจอกันครับเชิญ
ยอมแพ้อาร์ตรักอาร์ตนะ
ผมต่อให้ผมไม่ใช้มือกด
ติดติดไฟติดไฟติด
ผมต่อให้
ต่อไม่ใช้มือเอาล่ะคุณผู้ชมเรามาดูกันครับว่าคุณอาร์ตจะใช้อะไรตีปุ่ม
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นเราไม่เล่นทางนู้นแล้วเราจะดูทางนี้
หัวในระหว่างนี้เขาจะหัวโขก
เฮ้ยมันพอดีเลยนะ
ฮะ
หัวพอดีเลยนะ
โอ้ดีเลย
พอดีไหมฮะ
พอดีเป๊ะเลย
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
พร้อมสติ๊กเกอร์รามา มา กดแล้วฮะนี่กดก่อนด้วย
จักรยานยาแล้วก็ตาแล้วก็หนู
ปัญญาเรนูปัญญาเรนู
ปัญญาเรนู
ปัญญาเลหนูใช่ไหมกรรมการ
ปัญญาเรนู
ถูกต้องสุดยอด
เก่งมากลูก
โอ้โหเก่งได้คะแนนไปแล้วฮะ เดี๋ยวแข่งรายการก่อนโอ้โห
อาจจะไปไหนอะอาจจะไปไหนอะ
นึกว่ามันไม่ชอบเลยมันชอบ
โหไปไหนอะ
อาร์ตแข็งแรงมาก
อาร์ตแข็งแรงมากอุ้มลอยเลยอะ
60นะ
ผมมีอาจารย์ฮะเขาเพิ่งสอนท่าเด็ดมากอดหมอน
อ๋อเหรอกอดออกกอดหมอน
ใช่
ท่าที่พ่อทำ
นี่ต้มยำกุ้งอย่างงี้ใช่ไหมท่านี้ พร้อมยังครับคุณ
พี่พอสเดี๋ยวแข่งเสร็จทำแบบนั้นเลยนะคะ
แบบนี้เหรอ คุณเจนนี่คุณพอสครับเจอกัน
โอเคตายแล้ว
พร้อม เอาสอบกดเลยเหรอสติ๊กเกอร์ลาม่าของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้มา กดแล้วครับ
ไก่ ไม้กางเขนหัวใจ
อะไรวะ
อะไรวะ
ไก่ผี
เร็วฮะต้องเอายาวเลย
น้องพี่ที่รัก
น้องยืนยันนะ
น้องพี่ที่รัก
น้องพี่ที่รักใช่เปล่า
น้องพี่ที่รัก
ใช่
เก่งนะ
เล่นของบ้านฝรั่งเป็นอย่างนี้นะ น้องพี่ที่รัก
พี่คิดคำถามเองเหรอ
ไม่พวกมันคิด
โอเค
อ๋อ เอาละครับ
เก่ง
อ่ะถึงเวลาแล้วครับหัวหน้าทีมของเรานะฮะเฮ้ยคุณแจ็คมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเชิญ
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ธนพล
นึกว่ามันเป็นอะไรโอ้โห นึกว่าเป็นอะไรเนี่ย
ในที่สุดวิญญาณก็เข้าร่าง
พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ้าจะเคียงหัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หัวหน้าทีมไปดูบ้านนนทภูมิมา
ไปบ้านนนทภูมิมาไปดูว่าเขาขาดเท่าไหร่ตังค์
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวไส้ขาดค่ะคุณ
สร้อยอะไรมันเป็นลุคเขา
อ๋อจริงป่ะเนี่ย
อ๋อ
เป็นเสื้อเป็นป้ายเสื้อ
เสื้อซื้อมาใหม่ยังไม่
ป้ายเสื้อป้ายเสื้อ
เฮ้ยอายเขาไปมานั่ง
ข้อสุดท้ายพี่สู้ๆข้อต่อไป
มา
เอามาเลยมาเลย
<laughs>
อะไรมาไม่พูดเลยเหรอ
เออเล่นเลย
กดไว้ก่อน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นวันนี้เขามาพร้อมแล้วเตรียมตัว เห็นไหมฮะว่าผมขี้แกล้งขนาดไหน
สุดยอดเลยครับผมนึกภาพไม่ออกถ้าเป็นผมผมจะทำหน้ายังไง
พร้อมสติ๊กเกอร์รามาของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้รู้แล้วกด โอ้โหพี่แจ็คยังไม่กดครับคุณก้าวกดก่อนครับ
บางละจันครับผม
บางละจัน
ใช่
ใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ถูกต้องคะแนนไปสุดยอดเลยนะ ตอนนี้เขานำแล้วพวกเราได้แค่1คะแนนเองพวกเขาได้ไปหมดเลย3คะแนนครับหัวหน้าทีมคุณส่งตัวจี๊ดมา เดี๋ยวตายังลอยๆ ตาเดี๋ยวก่อนตายังลอยๆอยู่เหมือนกับเมื่อเช้าเจอภารกิจอะไรที่เหนื่อยเหนื่อยมากถามตรงๆ
ไม่ใช่เมื่อเช้าฮะเมื่อคืน
เมื่อคืนคุณได้ perform แบบนี้ไหมฮะ
สอนเต้นหน่อยสอนเต้นท่านี้หน่อย
planking เหรอฮะ planking เหรอฮะ
อ่ะคุณเลือกใครหัวหน้าทีมคุณมาปะทะ
นี่
อ่ะเจนนี่
ให้น้องสาวไป
เจนนี่ขึ้นมาครับฝั่งนี้เลือกใครครับ
พี่ไนกี้
ผมเหรอ
แล้ว ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ทีมนี้นะครับสายตาพอบอกว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ก้าวเลือกทันที ส่งซิกไม่คุยกันเลย
อย่าไปส่งซิกอย่าไปส่งซิก
ถ้าเกิดคุณชนะครับคุณได้คะแนนแล้วคุณต้องอุ้มเขากลับไปนั่งที่
โอ้โห
หนูจะไม่กด
ไม่มีปัญหาครับผม
จะไม่กดเลย
แต่ถ้าผมแพ้ครับ
ถ้าคุณแพ้ เขาจะอุ้มคุณกลับไปนั่งที่
ก็ดีนะครับ
พร้อมเตรียมตัวนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรมา กดแล้วครับเจนนี่กดก่อนครับ
ร้อยอะไรเนี่ย
ตกอะไรวะ
ฟ้าอะไรวะ
หมดเวลา คุณไนกี้ครับ ถ้าคุณสองคนตอบไม่ได้ผมจะอุ้มคุณกลับไปนั่ง ตอบว่า
สี่แพร่ง
สี่แพร่ง ใช่ไหมกรรมการ สีถูกสีแพง สีถูกอันนี้สีแพงมากเลย
ไม่เคยมีผัวฝรั่งด้วยก็เลยไม่รู้
ยังไม่ได้นะฮะ
ผมต้องอุ้มแล้วใช่ไหม
อย่างนั้น
มันจะเกินไปนะคะ
เดี๋ยวไปดิ
ทางนี้
ยูจินรอแม่อยู่
อุ้ยพี่อย่าพูดเรื่องลูกได้ว่าผู้ชายอยู่อ่ะ
ยูจินว่าไงลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้
อะไรนะ
เดี๋ยวก็เลิกคุยทั้ง
ตัวจี๊ดคู่ที่2ครับเลือกก่อนฝั่งนี้เลือกใครไม่ได้แล้วไนกี้ไม่ได้ละ เหลืออยู่แค่3คนเนี้ยเลือกตัวเองเลือกพอสเลือกอาร์ต
พี่อาร์ตครับผม
เอาละเลือกพี่อาร์ต
ไม่มีการเตรียมเลยนะ
อันนี้ไม่เลือกเลยเขารู้ตัวเลยครับ
เขารู้ตัวเขาอยากมา
ผมอยากมาครับ
โอ้
กินขาดเลยเนี่ย
หมูกรอบหมูกรอบ
กินขาดเลยพี่ยงน่ะ
อะไรส่วนสูงเหรอ
ส่วนสูง
กินขาดเลย
อายุมาก
พร้อมนะสติ๊กเกอร์รามาข้อสุดท้ายแล้วจะเป็นของใครหนังมา กดแล้วครับ
บัวบัวบัว
ผันฟันยับเหรอ บัวผันฟันยับ
เออใช่
บัวผันฟันยับ
บัวผันฟันยับใช่ไหม
บัวผัน
โอเค
เฮ้ย
ใช่เลย โชคดีที่เพื่อนๆนึกออกนะ เอาละคะแนนนะครับสูสีกันมากเลยนะครับจบไปเรียบร้อยสำหรับเกมนี้ตอนนี้พระเอกนำอยู่4-2 คะแนนนะครับช่วงหน้ากลับมาร้องเพลงกันเพลงฮิตปิดหูสักครู่เดียว
จีหอยจีหอย
กินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นแหละ
ชี้ วางขา ตะหลิวแควก ข้ามข้ามข้ามไปก่อน
ข้ามไปแล้ว
หอย
ถูกต้อง
จีหอย
ข้ามไปแล้ว พูดเองเขาพูดเอง
ตายแล้ว